จากการ coaching นะครับของโค้ชทั้งสองเนี่ยเยอะมาก เราก็พบว่าสาเหตุหลักๆนะที่ทำให้สามีที่รักครอบครัวมากๆเนี่ยไม่มีแนวโน้มจะนอกใจเลย ไปนอกใจได้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับมาดูกันทีละข้อข้อหนึ่งนะครับก็คือการที่เขารู้สึกว่าเขา give มากกว่า take นะแปลว่าเขาให้ให้จนแบบเกิดมาเป็นผู้ให้เนาะเป็นพ่อพระทำงานทุกอย่างแบกรับภาระทุกอย่างจนคือคนที่บ้านเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ให้ความสำคัญเลยเขาให้อย่างเดียวเขารู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเขาทำไปเนี่ยเขาได้อะไรคู่รักนี่พยายามเท่าเขาหรือเปล่าบางคนเนี่ยส่งสามีไปทำงานต่างประเทศหรือไปทำงานที่หนักๆสามีเสียสละเวลาเสียสละพลังงานของตัวเองเพื่อแบกรับภาระของครอบครัวแต่สิ่งที่เขาได้คืออะไรก็ไม่รู้แบบโซโซกลางๆธรรมดาเขารู้สึกว่าเขาน่าจะได้มากกว่านี้นี่คือเหตุผลหลักๆนะครับที่ทำให้สามีรู้สึกว่าขาดการเติมเต็มก็เลยไปนอกใจนั่นเองนะฮะ ข้อสองก็คือความรู้สึกที่มันไม่เป็นทีมเดียวกัน นะเมื่อภรรยาบางทีที่แบบทะเลาะกันหงุดหงิดกันก็จะหาพวกนะครับไปเป็นทีมเดียวกับลูกนะหรือหาคนรอบๆข้างหาเพื่อนของเราเพื่อนของเขาครอบครัวของเราครอบครัวของเขามาเป็นพวก นะเพื่อรุมประนามเรา และทำให้เรารู้สึกว่าโดดเดี่ยว แยกเราออกไปโยนความผิดให้เรา นะสุดท้ายผู้ชายก็จะรู้สึกว่าอืมมันมันไม่มีพวกอ่ะอยู่ที่บ้านเนี่ยเหมือนกับเข้ามาอยู่ในสนามรบเขาก็ต้องออกไปหาความสุขนอกบ้านนะครับข้อสามเนี่ยสำคัญมากก็คือการที่เขารู้สึกว่าไม่มีอำนาจในความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีเรื่องของ balance นะครับ เอ่อถ้าสมมติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีอำนาจมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินด้านเอ่อการตัดสินใจต่างๆเนี่ยนะอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีเลยนะผู้ชายก็เหมือนกันนะครับในบางคู่เนี่ยผู้ชายจะถูกคุกคามด้วยการตัดสินการวิเคราะห์พิจารณาต่างๆการดูถูกด้อยค่า ซึ่งสิ่งพวกนี้เกิดมากๆเลยนะครับกับเคสที่เป็นคู่ที่เป็น high-end นะคู่ที่แบบเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านเนี่ยจะเกิดขึ้นเยอะมาก นะแล้วไม่มีใครรู้แล้วเขาก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครด้วยเพราะว่าโค้ชเนี่ยเจอเคสพวกนี้เยอะมากเขามีปัญหาหนักใจ แล้วไม่มีใครรู้นะว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ในบ้านเขาคือข้างนอกอะดูดีมากนะครับเพียงแต่ปัญหาพวกนี้มันกัดกร่อนมาจากข้างในไม่มีใครรู้ความรู้สึกที่ขาดแคลนอำนาจพวกนี้ มันทำให้ผู้ชายเนี่ยต้องไปโหยหาความรู้สึกดีๆจากผู้หญิงข้างนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรืออาจจะเป็นคนแปลกหน้าเลยก็ได้ ข้อสี่ก็คือขาดการเชื่อมโยง หลายครั้งเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันกลายเป็นรูทีนจนเกินไปนะครับเราทำอะไรกับเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องเดิมๆหรือบางทีเราคิดว่าสิ่งที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นหน้าที่ของเขา เราก็ไม่ได้รู้สึกเห็นถึงความสำคัญนะครับเราก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไปเราก็ทำหน้าที่ของเราไปกลายเป็นอยู่กันเหมือนกับเป็นฟันเฟืองเป็นเครื่องจักร ขาดการคอนเน็กกันขาดการเข้าอกเข้าใจกันอย่างแท้จริง นะครับเราไม่เคยรู้เลยว่าข้างในเขาเป็นยังไงเขาสุขเขาเศร้าเขาทุกข์ยังไง พอความรู้สึกตรงนี้มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะครับมันจะเกิดความรู้สึกที่เหงา เหงามากๆเหงาจับใจแม้จะมีคนที่เรารักอยู่ตรงหน้า หรือคนที่เราเคยรักอยู่ตรงหน้า มันก็จะเกิดความเหงา ความเหงานี้มันทำลายจิตวิญญาณนะครับ พอถึงตรงนั้นปุ๊บ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกไม่พอใจ ไม่พึงใจในความรักที่มี ก็อาจจะแอบไปนอกใจกัน แล้วก็มีปัญหาครอบครัวกันเกิดขึ้น นี่แหละครับคือ สี่ ข้อหลักๆนะที่โค้ชวิเคราะห์มาได้จากการโคชชิ่งเยอะมากนะแล้วถ้าใครมีปัญหานี้อยู่อยู่ในวังวนของความสัมพันธ์ที่แบบไม่รู้จะจัดการยังไงนะครับ ชีวิตอย่างอื่นก็ดีหมด แต่ความรักเนี่ยแก้ไม่ตกสักทีมาทักโค้ชได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามี coaching ราคาพิเศษนะครับสองชั่วโมงอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท ยังสามารถปรึกษาโค้ชได้ทางแชทอีก สี่สิบห้า วันด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับโค้ชยังมี Alpha Love Member นะครับก็คือ Member รายปีสำหรับ วี วี ไอ พี นะครับจากราคาปกติ หนึ่งล้านสามแสนบาท ตอนนี้ลดเหลือนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นได้อะไรบ้างนะครับ จะได้สามารถคุยกับโค้ชได้เดือนหนึ่งสี่ครั้งนะครับ และมีวิดีโอคอลและสามารถเจอโค้ชตัวเป็นๆได้ สามารถ access เข้าหาคอร์สของโค้ชได้ สาม คอร์สฟรีตลอดชีวิต และสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายนะครับ สนใจทักโค้ชได้เลยนะครับ